สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็จะมาพบกับช่องท๊อฟฟี่พากินพาทำคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ท๊อฟฟี่ได้เห็ดเข็มจ้าลอด เห็ดเข็ม ราด หม่าล่าเนาะจ้าราดหม่าล่าอันนี้ ท๊อฟฟี่เฮ็ดน้ำจิ้มเองจ้าแล้วก็ สุกี้โลจ้าเห็ดเข็ม ไอ้ผักกาดห่อเห็ดเข็มเนาะจ้าแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้จ้าแต่ว่าอันนี้ท๊อฟฟี่ก็น่าจะกินบ่เบิดจ้าแต่ว่าจะเน้นตัวนี้เนาะจ้า พอดีได้เห็ดเข็มทองมาหลายจ้าก็เลย เฮ็ดเมนูเห็ดเข็มเนาะจ้ามื้อนี้ เมนูเห็ดเข็มทองจ้าก่อนสิไปแซ่บๆกับท๊อฟฟี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ท๊อฟฟี่พากินพาทำเด้อจ้าจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าแล้วก็กดกระดิ่งให้ท๊อฟฟี่นำจ้าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของท๊อฟฟี่จ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำท๊อฟฟี่ นี่จ้าเห็ดเข็ม มาจ้าบัดทีนี้ ราดหม่าล่าเนาะจ้าเทื่อแรกจ้ากินเทื่อแรก ยำกรุบๆเลยเนาะจ้า ท๊อฟฟี่กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยทุกคนนำเด้อจ้า อันนี้ท๊อฟฟี่ก็เฮ็ดกินเทื่อแรกจ้า เผ็ดจ้ะ เผ็ดเดี๋ยวทอฟฟี่อืมทอฟฟี่เฮ็ดเทื่อแรกเนาะจ้ะก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดหลายจ้ะเดี๋ยวงวดหน้าเนาะจ้ะ เฮ็ดหลายกว่านี้จ้ะ เผ็ดจ้ะ เผ็ดแฮง นึกว่ามันสิบ่เผ็ด ที่จริงมันต้องเฮ็ดเวลาเฮ็ดเห็ดต้องเวลาลวกเห็ดเข็มมาจ้ะต้องเฮ็ดเป็นช่อเป็นช่อแต่ว่า อันนี้ทอฟฟี่ลวกโดนเนาะจ้ะแล้วก็ตัดโคนมันออกหลายโพดจ้ะมันก็เลยแตกกัน ทอฟฟี่กินน้ำแล้วนะจ้ะเผ็ด สิเบิดบ่จ้ะ ทอฟฟี่ลองอันนี้ก่อนนะจ๊ะ กินหลายอย่าง มันก็เป็นกระดูกกระดก ซิมผักกาดด้วยจ้ะ อืมเราแซ่บจ้ะ เผ็ดจ้ะนะสิบ่เบิด แล้วเฮ็ดรอบหน้าสิเฮ็ดน้ำ น้ำราดบ่เผ็ดเนาะจ้ะ อันนี้เผ็ด ทอฟฟี่กินอันข้างล่างจ้ะที่ว่าที่ว่าถึกน้ำราดมันคัก จั่งค่อยบ่เผ็ด อันนี้เนาะจ้ะ สุกี้ อั่น สุกี้โลจ้ะ ทอฟฟี่มีคลิปเฮ็ดวิธีเฮ็ดนำจ้ะ เดี๋ยวทอฟฟี่สิลงให้เบิ่งนำ อันนี้เฮ็ดบ่ยากเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายง่าย ทอฟฟี่ก็เลยถ่ายคลิปไปนำ โอ๊ยแสบท้องจ้ะ มื้อนี้ทอฟฟี่เลิกงานห้าโมงจ้ะ ก็เลย อั่น มีเวลาเฮ็ด อันนี้ก็เฮ็ดเอง อันนี้ก็เฮ็ดเองจ้ะ เฮ็ดเองสองอย่างเลย เผ็ดจ้ะ กินได้ทีละน้อยเอา นี่จ้ะมันมุนมันก็เลย อั่น บ่เป็นตากินเนาะจ้ะ ไม่ได้เสียมุนๆจ้ะ โอเคจ้าอันนี้บ่เบิด เดี๋ยวท๊อฟฟี่จิ้มอันนี้ก่อน จักหน่อย บ่เบิดบ่เบิด เผ็ดแห้งจ้าท๊อฟฟี่กินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอก คำใหญ่บ่จ้ะ <laughs> คำสุดท้าย จ้าฟังหันก็บ่มีหยังเนาะจ้าตัดไปอีกแล้วจ้าความจำเต็ม บ่แม่นสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่อีหลีบ่บุจ้า อันถ่ายไปก็ตัดไปเนาะจ้าฟังหันก็ถ่ายใหม่หลายรอบอยู่จ้าก็เลยอั่นกลับไปลบคลิปเก่าๆจ้าก็เลยมาฟ้าวถ่ายจ้า <laughs> ก่อนมันสิตัดไปอีกเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าอันนี้ท๊อฟฟี่ก็กินบ่เบิด อันนี้ ก็กินบ่เบิดจ้าแต่ว่าสิเก็บไว้ถ้ากินอยู่เนาะจ้าเดี๋ยวสิกินใหม่อีกรอบนึงจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ท๊อฟฟี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจท๊อฟฟี่ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการเยี่ยมชมท๊อฟฟี่เด้อจ้า กะท๊อฟฟี่ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยทุกคนนำจ้ากินบ่สุภาพจั่งใดกะขอโทษขออภัยนำเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ท๊อฟฟี่ละขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมท๊อฟฟี่จ้า